ฮะ โซมะ โซมะ ฮะ โซมะ
โองามิคุง
โซมะ
มิโกะ คนทรงหุ่นเทวะ
อะไรกันเนี่ย ใครกัน รู้แล้ว นึกออกแล้ว ผู้ชายคนนี้ แท้ที่จริงแล้วเขาคือ
ตอน ข้ามผ่านค่ำคืนที่มืดมิด
เป็นอะไรไปล่ะ โซมะ มันไม่น่าจะจบลงแค่นี้นี่นะ ในเมื่อแกกล้าที่จะประจันหน้ากับฉันแล้ว ก็ไม่น่าจะปล่อยให้มันจบง่ายๆแค่นี้เลย จริงไหมล่ะ ไงตอนนี้แกคงรู้แล้วสินะ รู้แล้วใช่ไหมเล่าอ่ะ ควรจะทำยังไงต่อไป ว่าไงล่ะโซมะ ว่ายังไงล่ะ ให้ตายสินะ แกนี่มันใจแข็งจริงๆ งั้นฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ฟังให้ดีนะโซมะ พรุ่งนี้ตอนฟ้าสาง ฉันจะมาหาแกที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ถึงตอนนั้นแล้วเราค่อยตัดสินกัน
พี่ครับ
ฮิเมโกะ ฮิเมโกะ ฮิเมโกะทำใจดีๆไว้นะ ฮิเมโกะ
โชคดีมากๆเลยนะครับที่ไม่มีอันตรายถึงชีวิตนะ ผมน่าสงสัยนะครับว่า คนที่น่ากลัวที่มาเมื่อตอนกลางวัน เขามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม ใช่เหรอ
เขาเป็นใครเหรอครับ
เป็นพี่ชายแท้ๆของโซมะนะ
พี่ชายแท้ๆเหรอครับ
เรื่องนี้ฉันได้ฟังมาจากพ่ออีกทีนะ ว่าเขาน่ะสู้ และอดทนมาตลอด แต่พอคิดว่า ถ้าขืนยิ่งปล่อยไว้น้องชายเขาจะมีอันตราย เขาก็เลยฆ่าพ่อแท้ๆของตัวเอง
เขาไม่จำเป็นต้องมีพี่ชายที่เป็นฆาตกรหรอกครับ เพราะฉะนั้นผมจะตัดขาดกับเขา ผมจะไม่ขอพบกับโซมะอีกต่อไป ผมขอฝาก น้องชายของผมไว้ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป
ฆ่าพ่อตัวเอง เหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับ
นี่ทำไมเหรอทำไมเหรอทำไมไม่จัดการเขาซะเลยล่ะเหมียว นี่นี่ ตอบหน่อยสิ นี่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  เหมียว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 
เฮ้ยฉันก็ว่าจากการที่มันจบไปซะเลยก็น่าจะดีกว่านั้นเนี่ย
ผมก็คิดอย่างนั้นนะพี่ นี่พี่ ฮิเมะจังไม่สิ มิโกะแห่งสุริยันน่ะผมขอไปเดทกับเขาหน่อยได้เปล่าจะไม่หักแขนเขาหรือว่าทำร้ายหรอกนะ
เย้ยผมพูดเล่นนะ เย้ย
เรื่องทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับท่านซึบาสะคนเดียวเท่านั้น ใช่แล้ว ขึ้นอยู่กับท่านซึบาสะ
นี่นี่ทำไมเหรอทำไมเหรอเหมียว
ความรักของลูกผู้ชาย
โซมะ
ฮะ นี่เรายังไม่ตายเหรอ ผมจำได้แล้วล่ะครับพี่คาสกิ เรื่องราวตอนเด็กๆที่ผมจำได้ลางๆว่ามีเงาสีดำเข้ามาทุบตีผมจนนับครั้งไม่ถ้วน และคนที่คอยกอดและปลอบประโลมผม ที่ร้องไห้ตัวสั่นด้วยความกลัว ก็คือพี่ซึบาสะคนนั้นนั่นเอง
ซึบาสะคุงน่ะคงคิดจะจัดการเรื่องนี้ให้มันเด็ดขาดไปสักที แล้วเธอน่ะจะว่ายังไง
ผมน่ะ ก็ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ ว่าจะทำยังไงดี พี่ครับ
ฮิเมโกะฉันเข้าไปนะ
เป็นไงบ้างล่ะ ยังเจ็บตรงไหนอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ไหวแล้วก็พิธีชุบชีวิตอาเมโนะมุราคุโมะวันเสาร์เนี่ยฉันจะไปขอเลื่อนอาจารย์ให้นะ
วันพีซ
เอ๊ะ
วันพีซของจิคาเนะจัง เป็นชุดที่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
ช่างมันเถอะนะเรื่องนั้นน่ะ
ทั้งที่ จิคาเนะจังอุตส่าห์ช่วยแต่งตัวให้เต็มที่จะสวยขนาดนั้นแล้วแท้ๆ
ช่างมันเถอะ
ทั้งที่สนุกมาก ทั้งที่จิคาเนะจังอุตส่าห์เชียร์เต็มที่ แต่ฉันก็
แค่ให้มิโกะปลอดภัยฉันก็ดีใจแล้วล่ะ
จิคาเนะจัง จิคาเนะจัง ฉันขอโทษนะ จิคาเนะจัง
ฮิเมโกะ
พี่ซึบาสะ ผมควรจะทำยังไงดี
ที่ไหนสักแห่งในใจฉันคงปรารถนาให้มันเป็นอย่างนี้ หัวใจของฉันมันเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ทั้งๆที่ฮิเมโกะโศกเศร้าขนาดนี้แต่ว่าตัวฉันนะกลับรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก นี่ฮิเมโกะ ในสายตาเธอฉันเป็นอะไรกันแน่ เป็นเพื่อนร่วมชั้น คนที่อยู่ด้วยกัน เพื่อนสนิท มิโกะแห่งจันทรา หรือว่า ฮิเมโกะ ฉันนะ นะ
คุณหนูคะ มีแขกมาขอพบค่ะ
แขกเหรอ ขอโทษด้วยนะ แต่คฤหาสน์หลังเนี้ย นอกจากคุณพ่อของฉันแล้วห้ามผู้ชายทุกคนเข้าไป เธอมีธุระอะไรไม่ทราบ
พี่เมะ ขอฉันพบกับคุรุสุกาวะหน่อยได้ไหม
เอาไว้เป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่ามั้ง เพราะว่าตอนนี้เขาอ่อนเพลียมากเลย
ฉันรู้ดี แต่ฉันขอร้องละ ให้ฉันเข้าไปเถอะนะ ถ้าพรุ่งนี้มันก็ไม่มีความหมายแล้วไม่อย่างนั้น
ไม่อย่างนั้นจะทำไม จะบอกว่าจะคุ้มครองไม่ได้งั้นเหรอ และเธอคิดว่าใครกันล่ะที่ทำให้คุณคุรุสกาวะต้องเป็นแบบนี้น่ะ
ฉันรู้ดี
เธอบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าจะปกป้องเขาให้ได้น่ะถึงร่างกายจะแตกเป็นเสี่ยงๆถึงหัวใจจะแหลกเหลวก็ต้องปกป้องให้ได้ อย่าบอกนะว่ามันเป็นแค่คำพูดพล่อยๆที่หลุดไปโดยไม่ได้ยั้งคิดน่ะ
ฉันรู้นะ
มันจะเป็นเหตุสุดวิสัยหรือว่าคาดไม่ถึงอะไรฉันก็ไม่ยกโทษให้หรอก ฉันจะไม่ยกโทษให้เด็ดขาด ถ้าเป็นฉัน แล้วก็
ถ้าเป็นเธอแล้วจะทำไม ถ้าเป็นเธอแล้วจะทำอะไรได้ล่ะ ถ้าอย่างนั้น ทำไมถึงไม่รีบชุบชีวิตอาเมโนะมุราคุโมะขึ้นมาล่ะ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะปัดความผิดไปให้พวกเธอหรอก มันก็สมควรแล้วล่ะที่เธอจะโกรธนะ มันควรจะเป็นอย่างนั้นจริงๆฉันขอโทษนะ
ไม่หรอกคนที่พูดแรงเกินไปคือฝ่ายฉันต่างหากละ
ฉันจะกลับแล้วนะ ราตรีสวัสดิ์ฝากคุณรุสุกาวะด้วยนะ
ฉันไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดอะไรได้ทั้งนั้น อาเมโนะ มุราคุโมะ
คืนนี้อากาศดีจังนะโซมะ
น่าเสียดายครับ พี่ซึบาสะ
จำได้หมดแล้วสินะ น่าดีใจจริงๆ
ผมเองก็ดีใจครับ
<laughs> แล้ว รู้สึกอยากจะเปลี่ยนใจบ้างหรือยังล่ะ
ผมไม่รู้ครับ แต่ว่า คงเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไม่ต่อสู้อีกนะครับ
งั้นเหรอ
ย่า
ฮิเมโกะ
อ่ะ
โอ้อะไรกันนี่ไปทำอะไรมาน่ะแตกต่างกับเมื่อวานเนี่ยลิบลับเลย
นี่
เจออะไรดีๆเป็นอย่างนั้นเหรอ
เยอะ
รู้แล้ว แกคงยอมรับพลังของโอโรจิแล้วสินะ ดีมากแบบนี้แหละดีแล้วล่ะ นี่แหละคือสภาพที่แท้จริงของตัวแกละ
นี่
ปล่อยพลังออกมาอีกสิ แกจะได้ค่อยๆกลายเป็นอย่างฉันยังไงล่ะ
ยา
เข้ามาเลยโซมะเข้ามาเลย
เป็นไงบ้างฮิเมโกะ เธอไม่ควรจะฝืนตัวเองนะ อะไรเหรอฮิเมโกะ
พาฉันไปทีพาฉันไปหาองค์อามิคุงที
ยา ยา
ยังไม่พอแค่นี้ไม่พอหรอกอย่าแต่เล่นดูสิโซมะ
ยา เยอะ
ฉันขอร้องแล้วนะชิคาเนะจัง
ไม่ได้หรอกนะมันอันตรายเกินไป ถ้าเธอไปที่นั่น จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ฉันรู้ดีและกลัวด้วย กลัวมากๆเลย แต่ว่าไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องไปที่นั่น ฉันจะต้องไปที่นั่นให้ได้เพราะฉันอยากจะทำในสิ่งที่ฉันทำได้สิ่งที่ฉันจะต้องทำ สิ่งที่ฉันสัญญาไว้กับชิคาเนะจัง
ฮิเมโกะ
ฉันขอร้องละชิคาเนะจังฉันขอร้อง
เข้าใจแล้วล่ะ งั้นเราไปด้วยกันเถอะนะ
รู้สึกแล้วฉันรู้สึกถึงแกแล้วโซมะ แกเองก็คงจะรู้แล้วสินะ ว่าแกคือโอโรจิ ต้องอย่างนี้สิน้องชายของฉัน
ทำไมล่ะครับ พี่ซึบาสะ ทำไมถ้าเป็นโอโรจิแล้วจะต้องทำลายโลกมนุษย์ด้วยล่ะครับ ไม่มีเหตุผลที่ผมกับพี่ซึบาสะจะต้องมาสู้กันเองเลยนะครับ เรามาร่วมมือกันดีกว่าครับเพื่อปกป้องโลกนี้ ขนาดผมยังทำได้เลย แล้วทำไมพี่ซึบาสะจะทำไม่ได้ล่ะครับ จริงไหมล่ะครับ
ไหวหรือเปล่าจ๊ะฮิเมโกะ
สบายมากค่ะเพราะชิคาเนะจังมาด้วยไงล่ะคะ
เฮ้ย
เพื่อโลกนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปกป้องมันเลยไม่มีเลยสักอย่างเดียว เฮ้ย โสมะ แกเคยกินเศษอาหารที่ถูกทิ้งอยู่ตามตรอกซอยบ้างหรือเปล่าแกเคยถูกเพื่อนที่แกไว้ใจเล่นงานจากข้างหลังบ้างหรือเปล่าฮะ แกเคยต้องล่อไตวางขาคนที่แกเกลียดจนอยากฆ่าให้ตายเพื่อขอชีวิตบ้างไหม แกคงจะไม่เคยเลยสินะโสมะ แกเป็นแบบนั้นก็ดีแล้ว ฉันอยากให้แกได้อยู่บนโลกที่สว่าง ให้แกได้มีชีวิตที่สดใสแล้วก็อบอุ่น นี่ เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้ทิ้งแกเอาไว้ยังไงล่ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันกลับรู้สึกเสียใจเอาซะจริงๆ ถ้ารู้ว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้แล้วก็ฉัน ก็เอาแกไปอยู่ในโลกที่มืดมิดด้วยกันแล้ว ฉันน่าจะทำให้แกได้เห็นความจริง ที่ว่าโลกใบนี้มันคือนรกยังไงกัน ทั้งครอบครัวที่มีแต่ความรุนแรง และโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันกับแกต้องเจ็บปวด ถ้าไม่เรียกว่านรกแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะ แกรู้ไหมโซมะ ตอนที่ฉันรู้ว่าแกเป็นโอโรจิ ฉันดีใจยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นที่สายสัมพันธ์ของฉันกับแกที่ถูกตัดทิ้งไปแล้วจะกลับมาเชื่อมกันอีกครั้งเพื่อเราสองคนจะได้กลับมาเป็นพี่น้องกันอีก แต่ว่าแกกลับกล้าทำแบบนี้ ยอมรับซะเถอะโซมะ จงยอมรับที่จะเป็นโอโรจิเป็นแบบฉัน นั่นแหละคือตัวตนที่แท้จริงของแกน้องชายของฉันยังไงล่ะ
โองามิคุง
จงเกิดใหม่ซะเถอะนะโซมะ
โองามิคุง โองามิคุง โองามิคุง
แกเองล่ะ เข้าใจละแกสินะ คนที่ทำโซมะเป็นบ้าไปมีก่อแห่งสุริยันแกสินะ
ผมยอมไม่ได้ มีแต่เรื่องนี้ ที่ผมยอมไม่ได้ครับ
โซมะ
พี่ครับ พี่คนที่เคยช่วยชีวิตผมไว้พี่ศิวศักดิ์ครับ ผมก็เป็นแค่เด็กที่อายุแค่16 ปี ที่ไม่รู้ประสีภาษาอะไร ไม่ว่านรกที่พี่ศิวศักดิ์เคยเห็นมาจะลึกแค่ไหนหรือว่าธาตุแท้ของมนุษย์จะมีค่าพอที่จะปกป้องหรือไม่ผมเองก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่ว่าพี่ศิวศักดิ์ครับ ผมมีคนที่ผมชอบอยู่คนหนึ่งครับ เธอมักจะเป็นทุกข์แล้วก็ร้องไห้อยู่เรื่อย เพราะแบบนี้ผมถึงได้อยากจะปกป้องเธอครับ อยากจะเห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเธอ อยากจะทำให้เธอมีความสุขครับ เพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่ใช่นรกแน่นอน และผมก็จะไม่ยอมให้มันกลายเป็นนรกเด็ดขาดด้วย
ว่าเอาสิ ในเมื่อแกตัดสินใจแบบนั้นแล้วล่ะก็ เราก็มาสู้กันจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งแล้วก็แล้วกัน
ฮิเมโกะ
องามิคุงล่ะ องามิคุง
ฮิเมโกะ
พี่ซึบาสะครับ
เธอคนนั้นยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดแห่งฤดูใบไม้ผลิเธอเจิดจ้ายิ่งกว่าแสงตะวันกล้าหาญยิ่งกว่าผีเสื้อน่าหลงไหลยิ่งกว่ามวลดอกไม้มิโกะมักจะหลงไหลและเคลิบเคลิ้มในเสน่ห์ของมิโกะโดยที่ไม่รู้ว่าชะตากรรมที่รอคอยอยู่เบื้องหน้าจะเป็นเช่นไร มิโกะคนทรงหุ่นเทวะตอนต่อไปตอนที่ 6 เธอผู้เป็นดวงตะวัน ชิคานิจังฉันควรจะทำอย่างไงดีคะ?